เจอบ้างปะ เจอเจอบ่อยมากแม่เจอนิสัยดีมาก
อย่าอย่าไปจับมันดิวันนี้มันเป็นแค่เหมือนให้ให้เราลองมาเฉยๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยเธอดู เป็นอย่างงี้ เป็นอย่างเงี้ย
มือ
อ่ะ
มันก็ลง มันก็ลง
ลงจริง
จริงขอบคุณมากขอบคุณมาก thank you thank you
ให้โอกาสอีกทีนะ ให้โอกาสอีกที
ชมไงดี
ให้ทีให้จริง
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เอาเพื่อศักดิ์ศรียิงไปแล้วยิงเลยตั้งเลย
อ้าว อันน่านะ
ธรรมดามาก พูดเลย
อ่ะอยู่นี่ก็ได้อ่ะ
ถ้าเกมนี้พี่ชนะให้อะไร ใช่สิ
บอกเลยให้จุ๊บทีหนึ่ง
เออ
ให้อ้วกใส่หน้าที มามาเก็บให้หมดเร็วเร็วเร็ว
เพราะถ้าแพ้อะ
พูดเลยว่าไม่มีทาง
ลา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 
มันจะเก่งไปไหมที่จะเข้าลูกเดียว
โถ
โถพระเจ้า
โอ้แม่
เอาเอาเลือกตั้งเลือกตั้งไว้เลือกตั้งไว้เลย ต่อไป
นี่นั่นนั้นนี้ดิเอาสีดำลงอันนึง
จากนี้ฉันจะไม่มีใคร
นะ นี่ดีกว่า
จะมีเพียงเธอ คนเดียวที่หัวใจ
โอ้ยากไปไหม